สวัสดีครับ ตอนนี้ที่แดนอยู่เขาใหญ่นะครับ แทนแทน มาดูนะครับ เจอร้านน่ารักน่ารักนะครับ ชื่อร้านว่า เจ็ดสิบเจ็ด Cafe นะครับ ข้างนอกดูธรรมดามากเลยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะไปดูข้างในว่าจะว้าวขนาดไหนนะครับ ตามทิดแดนมันเลย ตามมาเลยตามมาเลยตามมาเลย ดูครับ art มาก art มาก art ตัวแม่ต้องมานะครับ art ตัวแม่ต้องมา ดูสิครับร้านน่ารักมาก ดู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 สมชื่อว่ามาเขาใหญ่นะครับ นี่ฮะ นี่คือแค่ภายนอกก่อนนะ แค่ภายนอกก่อนนะ ใส่โค้ชใส่ให้งานดูข้างนอกก่อน มาดูข้างในกันนะครับ มาดูข้างในกันนะครับวู นี่หนังสือ หนังสือเยอะมากครับ หนังสือเยอะมาก ดูสิครับ ดูสิครับ ร้านข้างในน่ารักมาก ครับ เรามาถึงในร้านกันแล้วนะครับ มาเจอเจ้าของร้านหนุ่มใจดีนะครับ สวัสดีครับ พี่ชื่ออะไรนะครับ
สวัสดีครับผมชื่อบรรเจิดครับ
พี่บรรเจิดนะครับพี่ครับร้านนี้ตั้งอยู่ตรงไหนครับ
ครับ เอ่ออยู่ถนนธนรัตน์ครับกมสิบห้าจุดห้าครับผม
กมสิบห้าจุดห้าเนาะ
ครับผม
ชื่อร้านว่าร้านอะไรนะครับพี่
อ่า ร้าน บี เจ็ดเจ็ด ครับมาจากบ้านเลขที่ครับเป็นบ้านเลขที่เก่าของคุณยายดั้งเดิมเลยครับผม
อ๋อบ้านเลขที่คุณยายบ้านเลขที่เจ็ดสิบเจ็ดเนาะ
ใช่ครับผม
เออก็เลยเอามาตั้ง
ใช่
กมเท่าไหร่นะครับเมื่อกี้อีกที
กมสิบห้าจุดห้าแยกน้ำผุดนะเขาเรียกแยกน้ำผุดธรรมชาติ
ก็ กมสิบห้าจุดห้าแยกน้ำผุด ถ้าใครมาเที่ยวน้ำผุดก็แวะมาทานที่นี่เลยเนาะ
ได้ครับเรามีขนมเค้กอร่อยทำเองครับเป็น
จ้ะ
homemade
อ๋อขนมเค้ก homemade เนาะ
ใช่ครับ
นะครับร้านกาแฟ อ่าเครื่อง
หรือว่าจะเข้าไปดูที่ Facebook ก็ได้ครับในเพจ
ได้ครับ
Facebook บี เจ็ดเจ็ด Cafe เขาใหญ่
โอเค บี เจ็ดเจ็ด Cafe เขาใหญ่ เมนูแนะนำคืออะไรครับ
ใช่ครับ
เครื่องดื่มที่นี่
อ่า เครื่องดื่มที่นี่เหรอครับก็จะเป็นพวกกาแฟนะครับกาแฟเราคั่วเอง
กาแฟเขาเองเนาะ
ใช่มาจากเชียงรายครับผม
เอากาแฟเชียงราย
ก็มีหลายหลายเอ่อหลายชนิดมีอเมริกาโน่ เลมอนอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอเค
แล้วก็จะมีพวกของร้อนก็เป็นลาเต้ร้อน
ครับผมฝากเบอร์โทรเลยครับพี่พี่เจ
ครับพูดเลย อ่าเข้าไปดูในเพจครับแล้วก็จะสะดวกกว่าครับติดต่อที่
โอเค
ในเพจ Facebook ได้เลยครับผม
เฟซบุ๊กเนาะขอบคุณครับ
ครับผม ครับ
Facebook ชื่อ
อ่า บี เจ็ด Cafe เขาใหญ่ครับ
ขอบคุณครับ โอเคครับ เดี๋ยวจะลองซูมดูขนมน่าทานมากเลยนะครับ มีมะพร้าวเหรอครับพี่
ครับข้างบนสุดเป็นมะพร้าว แล้วชั้นที่สองจะเป็นพวกชีสพายบลูเบอร์รี่สตรอเบอรี่ครับ
มะพร้าว ชีสพายบลูเบอร์รี่ โอ
แล้วมีแม้คคาเดเมีย มีบานอฟฟี่
เป็นทำเองด้วยเนาะ
ภรรยาทำอยู่ ตอนนี้กำลังทำส่งโรงแรมเราส่งโรงแรมด้วยครับ
เออ ภรรยาทำสองแรมสุดยอดสุดยอด เป็นไงบ้างครับ ขนมจากร้าน บี เจ็ดสิบเจ็ด น่าทานใช่ไหมครับ มาเขาใหญ่อย่าลืมมานะครับกมที่ สิบห้าจุดห้า ครับ นะครับ อาหารขนมเครื่องดื่มอร่อยๆมากครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ